ระหว่าง iPhone 15 และ iPhone 17 ถ้าจะตัดสินใจซื้อเพราะกล้องเนี่ย รุ่นไหนดูจะคุ้มค่ามากกว่ากัน เดี๋ยววันนี้เตยมาบอกให้ฟังค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE เช่นเคยนะคะ วันนี้เตยอยากพาทุกคนนะคะ ไปดูการเปรียบเทียบในส่วนของตัวกล้อง แล้วก็การถ่ายภาพระหว่างตัวของ iPhone 15 แล้วก็ตัวของ iPhone 17 นะคะ ที่ สอง รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆที่สุดในตอนนี้เลย เพราะว่ารุ่นหนึ่งนะคะก็เป็นรุ่นที่ราคาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าหากว่าเจอโค้ดดีๆ จังหวะดีๆเนี่ยต่ำกว่า สองหมื่น ก็หาซื้อได้แล้วอย่างตัวของ iPhone 15 ที่หลายๆ คนจับตามองณวันนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการ iPhone งบประหยัด ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัวของ iPhone 17 ที่มีความครบเครื่องในหลาย ๆ ด้านนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของกล้องเนี่ยก็ทำมาได้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น กับราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยสองรุ่นนี้นะคะ ราคาต่างกันอยู่ที่ช่วงประมาณ เก้าพัน บาท รุ่นไหนจะดูให้ความคุ้มค่าในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพมากกว่ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้เตยมาเปรียบเทียบให้ฟังค่ะ ถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มดูรีวิวกันนะคะ ว่าในด้านของการถ่ายภาพเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง ตัวไหนดูจะคุ้มค่ากว่ากัน ก็มาดูในส่วนของสเปคในแต่ละรุ่นในด้านของการถ่ายภาพกันก่อนนะคะ ตัวกล้องของ iPhone 15 เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะมาด้วยกันกับกล้องหลังคู่นะคะ ที่ตัวกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ตัวนี้มีรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดหก นะคะ กับความยาวโฟกัสอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลด้วยกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้อง Ultra Wide นะคะ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งตัวนี้นะคะมาด้วยกันกับรูรับแสงนะคะอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ส่วนความยาวโฟกัสนะคะอยู่ที่ สิบสาม มิลด้วยกัน ตัวกล้องหน้าเนี่ยเป็นกล้อง True Depth ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ที่มาพร้อมกันกับตัวของ Auto Focus ด้านหน้านะคะ ในด้านของการใช้งานนะคะ รองรับ เอช ดี อาร์ แล้วก็รองรับในด้านของการถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะคะ มี โอ ไอ เอส กันสั่นมาให้ มีการรองรับ เอช ดี อาร์ การรองรับ Dolby Vision เอช ดี อาร์ แล้วก็มีโหมดในการถ่ายวิดีโอนะคะ อย่างตัวของ Cinematic Mode ที่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์เบลอพื้นหลังในโหมดภาพยนตร์นี้ได้ค่ะ ส่วนสเปคในเรื่องของกล้องในตัวของ iPhone 17 นะคะ จะเป็นกล้องหลังคู่เหมือนกัน โดยที่ตัวกล้องหลักเป็นกล้องความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะ มาด้วยกันกับตัวของระยะโฟกัสอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดหก เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของความยาวโฟกัสอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของกล้อง Ultra Wide ความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเท่ากันค่ะ แต่ตัวนี้จะมาด้วยกันกับรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะคะ แล้วก็ตัวของความยาวโฟกัสอยู่ที่ สิบสาม มิลนั่นเองนะคะ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยจะได้กล้องหน้านะคะ ความละเอียดอยู่ที่ สิบแปด ล้านพิกเซล ตัวนี้เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกัน รองรับการถ่ายวิดีโอที่เป็นรูปแบบของ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะคะ ทั้งตัวของ สิบห้า และ สิบเจ็ด เลย โดยที่ตัวของ iPhone 17 เนี่ย นอกจากจะรองรับในส่วนของการถ่ายที่เป็นรูปแบบของการถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมแล้วนะคะ ก็ยังมีฟีเจอร์ในด้านของการถ่ายภาพเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ๆ ให้เราได้ใช้งานกัน อย่างตัวของ Dual Capture นะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับถ่ายวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ ที่เป็นรูปแบบของ โฟร์ เค Dolby Vision เนี่ย ได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้งานนะคะ การวิดีโอกล้องหน้านะคะ ที่เป็นรูปแบบของ Center Stage ทำให้เราเนี่ยอยู่ในระยะโฟกัสตลอดเวลาในการใช้งานตัวกล้องในการวิดีโอคอลหรือว่าในการใช้งานการประชุมออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาในตัวของ iPhone สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ จากทั้งหมดนะคะก็เป็นตัวของสเปคเบื้องต้นในการใช้งานตัวของกล้องนะคะ ทั้งตัวของ iPhone 15 แล้วก็ สิบเจ็ด เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ feeling ในการใช้งานนะคะ ในแต่ละด้านกันบ้างว่า feeling การใช้งานเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ เริ่มต้นกันที่ตัวของ iPhone 15 กันก่อนเลยค่ะ ตัวของ iPhone 15 นะคะ คุณภาพในการถ่ายทั่วไปแล้วก็สีสันเนี่ย ตัวกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะ เก็บภาพได้คมชัด ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ในสภาวะแสงปกติทั่วไปเนี่ย เข้ามาด้วยกันกับเทคโนโลยีนะคะ ที่เป็นตัวของ Quad Bayer ทำให้ช่วยเพิ่มรายละเอียดต่างๆ ได้ดีนะคะ แล้วก็มีการวางตัวของ Dynamic Lens ที่ดีทำให้ได้ภาพที่ดูมีสีสันสดใส แล้วก็ยังคงให้ความสมจริงอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยคือหน้าจอของเขาเนี่ยสามารถรองรับการใช้งานนะคะ รูปแบบ เอช ดี อาร์ ได้ทำให้สีสันก็ยังคงมีความแม่นยำตามสไตล์ของ Apple นั่นเองค่ะ ที่เน้นความเป็นธรรมชาติไม่ได้ดูโอเวอร์จนเกินไปนะคะ ยังคงใช้งานได้ง่าย เพียงแค่เราใช้งานเปิดกล้องถ่ายได้เลยนะคะ ก็มีการปรับแต่งให้อัตโนมัติสำหรับการใช้งานเนี่ยเอาจริงๆนะคะ เตยมองว่าเหมาะกับการใช้งาน everyday มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายอาหารถ่ายรูปทั่วไปหรือแม้กระทั่งการถ่าย portrait นะคะ bokeh ก็ยังคงให้ bokeh ที่สวยงามอยู่ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากนะคะ ยกเว้นในเรื่องของโทนสีผิว ที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าการใช้งานนะคะในการถ่าย portrait อาจจะต้องมีการไปปรับแต่งโทนสีผิวเพิ่มเติมทำให้ได้ภาพที่สวยมากยิ่งขึ้นเหมาะกับการลงโซเชียลมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของการใช้งานการถ่ายภาพนะคะ ในตัวของ iPhone สิบเจ็ด เนี่ย ภาพนะคะได้ภาพที่มีความละเอียดค่อนข้างสูงเลย แล้วก็สีสันมีความสมจริง โดยทำให้ภาพนะคะดูมีvibrant นะคะ แต่ก็ไม่ดู over process จนเกินไปทำให้นะคะในการใช้งานยังคงได้ภาพที่มีความสมจริงอยู่ โดยเฉพาะนะคะการใช้งานร่วมกันกับตัวของ Photonic Engine ที่มีการอัปเดตใหม่เนี่ยทำให้นะคะในด้านของการใช้งานเนี่ยมันเก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ดีขึ้น แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือส่วนของ noise ต่างๆ ที่เก็บมาได้นะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยยังคงมี noise ให้เห็นได้บ้างนะคะ ในบางกรณี แต่ว่าในตัวของ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยลด noise ต่างๆ ในการถ่ายภาพไปได้เยอะค่ะ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำของสีได้เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ถ่ายภาพ Portrait เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะคะ จะประทับใจในการใช้งานการถ่าย Portrait ในตัวของ iPhone สิบเจ็ด รุ่นใหม่เนี่ยมากๆเลย เพราะว่ามันจะได้ทั้งตัวของ texture ผิวนะคะ สีผิว แล้วก็ในด้านของการถ่ายวัตถุการเก็บรายละเอียดต่างๆทำได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงการซูมนะคะ หรือว่าการใช้โหมด สอง เท่านะคะ ในการซูม crop เนี่ยเซนเซอร์ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น เก็บรายละเอียดภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ตัวภาพเนี่ยมันมีการใช้งานนะคะที่ได้detail ต่างๆเนี่ยเหมือนกับการใช้งานนะคะ แล้วก็มีความใกล้เคียงกันกับการใช้การซูมแบบ optical เลยก็ว่าได้ ส่วนในด้านของการใช้งานที่จะสังเกตได้ชัดเจนที่สุด แล้วก็ดีขึ้นมากที่สุดก็จะเป็นในส่วนของกล้อง Ultra Wide นะคะที่เพิ่มความละเอียดเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลทำให้การถ่ายภาพกว้างเนี่ยมันเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มี เอ ไอ เข้ามาช่วยปรับแต่งอัตโนมัติด้วยทำให้ภาพออกมาดูดีนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องนำไป process ต่อนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเตยนะคะในการใช้งานการถ่ายภาพของทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของ สิบห้า หรือ สิบเจ็ด นะคะ ในการใช้งานแสงปกติทั่วไปแล้วก็การใช้งานนะคะการถ่ายภาพทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าใช้งานทดแทนกันได้เลยนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ยกเว้นในกรณีที่ใช้งานในการถ่ายในรูปแบบภาพกว้าง หรือใช้งานกล้อง Ultra Wide นะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวของ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยจะให้ภาพที่เป็นตัวของ Ultra Wide นะคะ ภาพกว้างเนี่ยเก็บรายละเอียดได้ดีมากกว่า ในด้านของสีสันนะคะ ได้สีสันที่ดูมีความเป็นธรรมชาติมากกว่า รวมไปถึงในเรื่องของโทนนะคะ ก็ให้โทนที่มันดูมีความเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องนำไปแต่งต่อนะคะทำให้ถ้าพูดถึงเนี่ยใครที่ใช้งานการถ่ายแบบแลนนะคะ การถ่ายภาพกว้างบ่อยๆอ่ะเตยว่าตัวของ iPhone สิบเจ็ด ทำได้ดีกว่าในเรื่องนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่ได้เน้นการใช้งานในรูปแบบนี้เยอะมากนักอ่ะ การใช้งานทั่วไปอ่ะโดยภาพรวมแล้วนะคะ ตัวของ iPhone สิบห้า ก็ถือว่าเอาอยู่แล้วในการใช้งานทั่วไปค่ะ ส่วนถัดมานะคะ เป็นภาพในการถ่าย Night Mode นะคะ หรือที่ที่มีแสงน้อยกันบ้าง ในส่วนของ iPhone สิบห้า เนี่ยทำงานได้ดีนะคะ ด้วยเซ็นเซอร์ของเขานะคะ มีการลดการสั่นไหว แล้วก็มีการรวมภาพหลายเฟรมนะคะ ก็จะลด noise ของภาพได้ดีนะคะ แล้วก็ชัดเจนมากกว่าสมาร์ทโฟนในรุ่นระดับราคาใกล้ๆกัน หรือว่าในรุ่นทั่วไปนะคะตัวกล้องเนี่ยที่เป็นกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิด noise ได้บ้างนะคะ ในบางกรณีอย่างเช่นการที่ถ่ายในที่ที่มืดสนิท แต่ถึงยังไงนะคะในด้านของการถ่ายโดยทั่วไปเนี่ยสำหรับการถ่ายปาร์ตี้นะคะ ถ่ายเมืองตอนกลางคืนเนี่ยก็ยังคงสามารถถ่ายได้ดีโดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องค่ะ ส่วนตัวของ iPhone สิบเจ็ด นะคะ ในด้านของการถ่ายกลางคืนหรือว่าในที่ที่มีแสงน้อย โดยภาพรวมทำได้ดีมากกว่ารุ่นก่อนเยอะมากๆค่ะ ภาพรวมของเขานะคะ noise ลดลงไปเยอะ แล้วก็detail ต่างๆในการเก็บรายละเอียดของภาพทำได้ดีขึ้น ตัวกล้อง Ultra Wide สี่สิบแปด ล้านเนี่ยก็ช่วยให้เราถ่ายภาพในที่กลางคืนได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์มีขนาดใหญ่กว่ารุ่นก่อนด้วย รวมไปถึงใหญ่กว่าตัวของ สิบห้า ด้วยนะคะ แล้วก็มีรูรับแสงที่กว้างกว่าในส่วนของการถ่ายกลางคืนนะคะ หรือว่าถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ย เตยมองว่าการใช้งานเนี่ยถ้าเอากันจากใจจริงๆเลยก็คือ สิบเจ็ด ยังไงก็กินขาดนะคะ ด้วยเรื่องของคุณภาพตัวกล้องด้วย แล้วก็การเก็บรายละเอียดต่างๆด้วยนะคะ ตัวของ สิบเจ็ด เนี่ยก็จะตอบโจทย์การถ่ายกลางคืนได้ดีกว่า แต่ไม่ได้หมายความว่า สิบห้า ถ่ายกลางคืนไม่ได้นะคะ ตัวของ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยเขาก็จะได้โควต้าที่ดีกว่าในเรื่องของการเก็บรายละเอียดนะคะ รวมไปถึงในด้านของการใช้งานการถ่ายในรูปแบบนะคะ ที่เป็นตัวของ Portrait ตอนกลางคืน เพราะว่าตัวนี้นะคะเขามีการใส่ตัวของ Focus Control นะคะทำให้เราสามารถปรับโฟกัสได้หลังจากที่เราถ่ายรูปไปแล้วทำให้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันก็สามารถควบคุมในเรื่องของมิติของภาพได้ง่ายมากกว่าด้วยนะคะ ถ้าเน้นการถ่ายกลางคืนนะคะ ก็แนะนำว่า สิบเจ็ด คุ้มกว่าค่ะ และในส่วนของการใช้งานการถ่ายวิดีโอนะคะ ตัวของ iPhone สิบห้า เนี่ยวิดีโอให้ความเสถียรดีนะคะ ด้วยการที่เขามี โอ ไอ เอส มาให้อยู่แล้ว แล้วก็ใช้งานกับ Cinematic Mode ได้นะคะ มีการปรับโฟกัสอัตโนมัติให้นะคะ ระหว่างวัตถุ เหมาะสำหรับสายถ่าย Vlog นะคะ หรือว่าสายคลิปสั้น แล้วก็ตัวกล้องก็ยังคงให้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะ ไม่ได้เสื่อมไว รวมทั้งแบตเตอรี่ก็ยังรองรับการถ่ายภาพต่อเนื่อง การถ่ายวิดีโอต่อเนื่องได้หลายชั่วโมงเลย แต่ก็อาจจะมี moment ที่ overheat บ้างเล็กน้อยถ้าสำหรับการถ่าย โฟร์ เค นานๆนะคะ การใช้งานโดยภาพรวมยังลื่นไหลดีค่ะ สามารถแก้ไขภาพนะคะใน Photo App ได้ด้วย รวมทั้งนะคะสำหรับในการใช้งานนะคะ การ crop ต่างๆเนี่ยวิดีโอก็ถือว่ายังทำได้ดีไม่ได้เสียคุณภาพมากนักค่ะ ส่วนตัวของ iPhone 17 นะคะ ในมุมของการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ให้วิดีโอที่มีความลื่นไหลนะคะ ด้วย โอ ไอ เอส ที่มีการลดการกันสั่นไหวได้ดีขึ้นนะคะ การเดินถ่ายแล้วก็การใช้งาน โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเนี่ยมีในส่วนของ texture นะคะ แล้วก็ color balance ที่ดีขึ้นนะคะ ในแสงต่างๆ แล้วก็ยังมีการใช้งาน Cinematic Mode นะคะ ช่วยสร้างเอฟเฟกต์เบลอพื้นหลังได้แบบโปรเลยนะคะ ใช้งานง่าย ส่วนการใช้งานนะคะ ในรูปแบบที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ฟีเจอร์ใหม่อย่างตัวของ Dual Capture นะคะ เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่คนใช้งานหลายๆ คนเนี่ยชอบโดยเฉพาะสายนะคะ ที่ทำคลิป Content Creator ต่างๆนะคะ ที่เป็นสาย Reaction นะคะ ก็จะเหมาะมากๆเลย ตัวนี้สามารถถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันได้ แต่การใช้งานจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าถ้าหากว่าใช้งานต่อเนื่องนะคะ จะใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีด้วยกัน เครื่องก็จะเริ่มมีอาการนะคะ ที่มีความร้อนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็นะคะจะมีการใช้งานที่ช้าลงได้บ้างเล็กน้อย โดยภาพรวมนะคะ ในเรื่องของแบตเตอรี่ทำมาได้ดีรองรับการใช้งานนะคะ ในการถ่ายวิดีโอได้ดี แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้หลายชั่วโมงด้วยเหมือนกันค่ะ พอพูดถึงในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ยคุณภาพวิดีโอที่ได้เนี่ยด้วยความที่ทั้งสองรุ่นรองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเหมือนกันทั้งสองรุ่นนะคะ รองรับการใช้งานก็มี โอ ไอ เอส มาให้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็นโหมดต่างๆ อย่าง Cinematic Mode ก็มีมาให้ใช้งานเหมือนกัน โดยด้านของคุณภาพอะเตยมองว่าไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ในมุมของคุณภาพ จะไปแตกต่างกันก็ตรงฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีมาให้ใช้งานในส่วนของการถ่ายวิดีโอ รวมไปถึงนะคะ ในด้านของการเก็บรายละเอียดต่างๆ เล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครที่เป็นสาย content creator นะคะ ที่แบบนั่งพูดพูดเฉยๆ ไม่ได้มีการขยับอะไรเยอะแยะนะคะ หรือว่าการใช้งานเน้นการถ่าย footage ต่างๆนะคะ เตยมองว่าถ้าไม่ได้อยากเสียเงินเยอะมากนัก ไม่ได้อยากลงทุนเยอะมากนะคะ ต้องการแค่ตัวกล้องที่ใช้งานให้คุณภาพดีมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์การใช้งานของการถ่ายวิดีโอได้อย่างดีเนี่ย เก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีจริงๆ สิบห้า ก็เพียงพอกับการใช้งานแล้วค่ะแต่ถ้าใครที่เป็นสายการทำคอนเทนต์นะคะ ที่เป็นวิดีโอแบบ reaction ต่างๆนะคะ ต้องการการใช้งานกล้องหน้ากล้องหลังคู่กันเนี่ย เตยมองว่าตัวของ iPhone 17 ก็จะตอบโจทย์ในมุมนี้ได้ดีมากกว่า เพราะเราไม่จำเป็นต้องนำวิดีโอต่างๆ ไปตัดต่อเข้าแอปต่างๆนะคะ เพื่อทำเป็น reaction เราสามารถได้ reaction ผ่านตัวโทรศัพท์มือถือโดยตรงได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของตัว สิบเจ็ด ที่ทำได้นั่นเองค่ะ อันนี้ส่วนตัวเตยมองว่าอยู่ที่ลักษณะของการใช้งานของแต่ละคนมากกว่า โดยพื้นฐานคุณภาพวิดีโอเนี่ย ส่วนตัวเตยมองว่าสามารถใช้ทดแทนกันได้ค่ะ ส่วนการถ่ายรูปโดยใช้กล้องหน้านะคะ ตัวของ iPhone 15 เนี่ยจะได้เป็นกล้องหน้า สิบสอง ล้านพิกเซลใช่ไหมคะ ในขณะที่ตัว สิบเจ็ด เนี่ยได้ความละเอียด สิบแปด ล้านพิกเซล แล้วได้เซ็นเซอร์ที่เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาด้วย ทำให้ตัวของ iPhone 17 เนี่ยในการเซลฟี่เนี่ยจะมีความชัดมากกว่า เก็บรายละเอียดได้ดีมากกว่านะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ detail ผิวแล้วก็ texture ต่างๆ ตัวของ iPhone สิบเจ็ด จะโดดเด่นด้วยการที่มีมาด้วยกันกับ Center Stage ด้วยมีการปรับเฟรมอัตโนมัติ สามารถปรับนะคะในการถ่าย Portrait นะคะเป็น Landscape ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องหมุนตัวเครื่อง ก็จะให้ความสะดวกในการถ่าย Group Shot เนี่ยที่ดีมากกว่าตัวของ iPhone 15 ค่ะ รวมไปถึงการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะคะ ก็ให้ความชัดเจนกว่าตัวของ iPhone 15 ด้วย อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วในด้านของการใช้งานเนี่ย ตัวของ iPhone 17 นะคะ เตยมองว่าสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของถ่ายวิดีโอกล้องหน้า แล้วก็ใช้งาน Portrait เนี่ยได้สวยกว่า สิบห้า เล็กน้อยนะคะ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะมาดูสรุปกันดีกว่านะคะ ส่วนตัวเตยมองว่าตัวของ iPhone 15 เนี่ยสำหรับในเรื่องของกล้องในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ เป็นรุ่นที่ยังคงเหมาะกับการใช้งานในเรื่องของกล้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการใช้งานภาพนิ่ง หรือว่าจะเป็นการใช้งานการถ่ายวิดีโอนะคะ ยังคงให้คุณภาพการถ่ายรูปที่ออกมาดี คมชัดเก็บรายละเอียดได้ดีนะคะ สามารถให้คุณภาพวิดีโอที่สูงนะคะ ตอบโจทย์การใช้งานของ Content Creator ได้ด้วย สามารถใช้งานโดยภาพรวมนะคะ เป็นรุ่นที่โดดเด่นในปี สองพันยี่สิบสาม ก็จริง แต่ว่าในคุณภาพของเขาเนี่ยก็ยังคงเหมาะกับการใช้งานทั่วไป แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้งานนะคะ ในยุค สองพันยี่สิบห้า นี้ได้ดีอยู่นั่นเอง โดยที่ให้ราคาที่จับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะส่วนตัวของ iPhone สิบเจ็ด นะคะ เตยมองว่าก็จะเหมาะกับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการการใช้งานตัวกล้องนะคะ ที่มันสามารถใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มีเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ มี เอ ไอ เข้ามาช่วยในการปรับแต่งมากยิ่งขึ้น ทำให้ในการใช้งานนะคะ มันจะให้ความสะดวกแล้วก็ให้ความสบายในการใช้งานอย่างบางคนถ้าไม่ได้อยากจะไปแต่งรูปต่อนะคะ ตัวของ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยในการใช้งานในแสงปกติหรือที่ที่มีแสงเพียงพอ เตยมองว่าสามารถใช้งานแบบจบหลังกล้องได้เลย รวมไปถึงนะคะ ก็ยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาให้ใช้งานในเรื่องของกล้องที่ทำให้การใช้งานตัวกล้องสนุกมากยิ่งขึ้น อย่างการถ่ายที่เป็นรูปแบบของ Dual Capture นะคะ หรือว่าการใช้งานตัวของ Center Stage ต่างๆ การใช้งานการถ่าย Group Shot เนี่ย มันก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงเป็นการอัปเกรดตัวของกล้องหลังนะคะ ให้ตัวของกล้อง Ultra Wide เนี่ยได้สเกลนะคะ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ได้สเกลที่เป็นรูปแบบของกล้องโปรในปีที่แล้วเลย ก็ทำให้ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นในมุมของคนที่ต้องการความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้โทรศัพท์มือถือตอบโจทย์การใช้งานเรื่องกล้องได้แบบเต็มที่ให้คุณภาพที่ดีนะคะ แต่ต้องการงบประหยัด iPhone 15 ไปเลยค่ะ ตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าใครนะคะมีงบไม่ได้ติดในเรื่องของ budget อยากใช้งานนอกจากเรื่องกล้องและเรื่องอื่นให้สนุกมากยิ่งขึ้น iPhone สิบเจ็ด ไปเลยจบมากกว่าค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะเป็นการรีวิวในเรื่องของการใช้งานตัวกล้องนะคะ ระหว่าง iPhone 15 และ iPhone 17 ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะกำลังตัดสินใจซื้อมือถือใหม่ที่เป็น iPhone ด้วยกันตอนนี้ น่าจะเป็น สอง รุ่นนี้ที่อยู่ในตัวเลือกนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่มาฟังคลิปนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะคะ ส่วนใครอยากได้ iPhone 15 หรือ สิบเจ็ด กดจิ้มตะกร้าที่ SPECPHONE ปักหมุดเอาไว้ให้ได้เลยค่ะ มีโค้ดส่วนลดดีๆมาฝากกันบ่อยๆด้วยนะคะในช่องนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าหากว่าใครอยากได้ข้อมูลดีๆ อย่าลืมช่อง SPECPHONE นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย